น้องเอิร์ทสวัสดีคร
ไม่ได้จั
บ
บ
กินข้าวยังครับ เอิร์ทใส่กางเกงแล้วนะครับนะวุฒ ต่อสิเอิร์ทใส่กางเกงแล้วครับอืม อืม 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 ค่ะ อืมค่ะ อืม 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 อืมอืมจับบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ส่งจูบครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับวันนี้ครับ เดี๋ยวเอิร์ธจะเต้นให้ดูนะครับสวัสดีครับดีๆกัน โอ้ยหม่ำให้ดูเลยเหรอครับ นะครับบ๊ะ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 กินข้าวกับเอิร์ธไหมครับ